คนที่จบสัตวศาสตร์ค่ะ คืองานทางด้านนี้มันค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักสัตวบาล จบมาเป็นเซลล์ เซลล์ก็จะแยกไปอีก เซลล์อะไร เซลล์ยาสัตว์ เซลล์อาหารสัตว์ เซลล์อุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์ ก็คือค่อนข้างที่จะ หลากหลาย สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญา ภูมิโพตากนะคะ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ จบจากคณะเกษตรศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ตอนจบมาตอนแรกนะคะ ก็ไปทำเป็นสัตวบาลค่ะ สัตวบาลฟาร์มฟาร์มไก่เนื้อ คือเราไปทำตรงนั้นนะคะ งานมันค่อนข้างเป็น routine เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ได้นะ แต่ว่า เรา อยากจะทำอะไรที่มันมากกว่างาน routine ก็เลยมองทางเลือกอื่น ซึ่งสำหรับตัวหนูมองว่า เราอยากทำอะไรที่มันมากกว่านี้ หรือว่าท้าทายกว่านี้ ก็เลยลาออกมาแล้วก็ มองหางานที่มันไม่ได้อยู่นิ่งๆ เราก็มองว่าอ่ะเซลล์เนี่ยแหละน่าจะเป็นอาชีพ ที่ตอบโจทย์เราในเวลานั้น เซลล์อาหารสัตว์ที่เลือกมาค่ะ รู้สึกว่ามัน มันมันเป็นอะไรที่เราเรียนมาแล้วเราถนัดที่สุด เราเรียนมาเราเราชอบด้านอาหาร เราชอบด้าน nutrition ของสัตว์ แล้ว choice มันก็มันก็คงไม่พ้น นักวิชาการอาหาร แล้วก็เซลล์อาหารสัตว์ ทีนี้เราก็มองว่าอะไรที่มันจะท้าทายได้มากที่สุด ก็เลยเลือกเป็นมาเป็นเซลล์อาหารสัตว์ค่ะ เสน่ห์ของเซลล์อะที่จริงหนูมองว่า มัน มันคือการที่เราได้ออกไปเจอ อะไรใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ คนใหม่ๆ ได้รู้จัก คือเหมือนมันเปิดโลกทัศน์เราเรามากๆค่ะ ไปในที่ที่เราไม่เคยไปพบคนในคนรูปแบบที่เราไม่เคยเจออะไร พอเราจบสัตวศาสตร์มา แล้วเรามาเป็นเซลล์เนี่ย ก็คือ เราจะได้นำความรู้ที่เราได้เรียนสัตวศาสตร์มาประกอบกับ การเป็นเซลล์ด้วย คือเราเราก็ขายเชิญชวน เกษตรกรมาซื้อ ในขณะนั้นเราก็จะมีวิชาความรู้ที่เราติดตัวมาเนี่ยแนะนำหรือว่าแบบช่วยเหลือเขาได้ในในด้านนี้ค่ะ เวลาเราเข้าหาเกษตรกรเนาะถ้าเราเข้าไปแรกๆแล้ว จุดประสงค์เราคือเข้าไปทำอะไรอะ ผลที่ตามต่อมามันก็คือจะเป็นอย่างนั้นถ้าจุดประสงค์เริ่มแรกเราเข้าไปขายเราก็คือเหมือนเซลล์คนคนหนึ่งแต่ถ้าจุดประสงค์เราเข้าไปเพื่อที่อยากจะช่วยหรืออยากจะให้อะไรสักอย่างกับเขาเราก็จะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่ มาช่วยเหลือให้ประโยชน์กับเขาหรือบางครั้งอาจจะกลายเป็น feel เหมือนคนในครอบครัวเขาเลยก็ได้ วิชาสาขาสัตวบาลเนี่ยจบมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมีอาชีพที่สามารถไปทำได้เนี่ยค่อนข้างหลากหลาย ก็ฝากถึงผู้ที่สนใจที่จะมาเรียนในสาขา อาชีพสัตวบาลนะคะ คือมันสามารถต่อยอดได้หลายๆอย่างมากถ้าเอกชนก็สัตวบาลตามฟาร์มต่างๆของบริษัท เซลล์เซลล์ก็จะมีหลายอย่างเซลล์ยาเซลล์อาหารสัตว์ เซลล์ผลิตภัณฑ์การเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ในส่วนของข้าราชการก็สามารถไป ทำในกรมปศุสัตว์หรือว่า ส่วนที่เกี่ยวกับ งานงานที่เลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ แนวคิดในการใช้ชีวิตนะคะก็คือ จะต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีโอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆเรื่องต่างๆในชีวิตที่มันผ่านมาคือบางทีมันอาจจะมีแค่หนึ่ง เพราะถ้ามันมีแค่หนึ่งอ่ะ เราก็ต้องทำมันให้เต็มที่ที่สุด เพื่อที่ผลที่ออกมาไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะเราจะไม่เสียใจเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว